เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย
ไอ้เหี้ย
เอาเว้ย ไอ้เหี้ยมีเสียง
โดนล่าสุดโดนแม่งด่าสุดละ
เอาขากล้องมาเอาขากล้องมามีเสียงเว้ย
ทุกคน
อะไรวะห้อง13เปิดแล้ว
มันบอก
ไอ้ได้เฮ้
มันบอกมึงตุ๊ดอ่ะ
จามโคตรจามเลย
เหี้ยเท่
ได้หมดแม่ง
เสียงจามอย่างจามอ่ะ
รอหวัดแดกกันเนี่ยเฮีย
เอาไฟนี้ไปเดี๋ยวขากล้องพัง
ทุกคน
ไปโดดไป
ห้อง13เดี๋ยวกูส่งเบียร์เขียวไปไอ้เหี้ยเบียร์เขียว
บัวเขียว
เบียร์เขียว
เบียร์เขียวอะไร
ถ้านี่ไอเบียร์นั่นไอเขียว
เดี๋ยวก่อนใส่ขากล้องก่อน
ทุกคนเดี๋ยวเราไปตามกันต่อที่ เต็มที่แล้วนะฉันเต็มที่แล้วนะ
มีอะไรไปส่งเลยส่งมาเลย
เดี๋ยวเราไปกัน
ไอ้สัตว์มีเสียง
เดี๋ยวกูเป็น support ให้
<coughs> มีเสียง
ได้หมดท่านแจ็ค
มึง
ไอ้เฮียแจ็ค ไอ้สัตว์
ไม่ใช่อันนั้นน่ะไอ้แจ็คเฮีย
อ๋อ
มึงเรียกผิด
อ๋อ
กูเลยสะดุ้งเลยเนี่ย มันมีไอ้แจ็คเฮียกับไอ้เฮียแจ็ค
ขอคนละแชร์
มึงอย่าสับสนนี่
ขอคนละแชร์
แชร์
กดไลค์กดแชร์
ไป
เปิดรับสนับสนุนเหมือนกัน
เปิดรับผู้สนับสนุนรายการท่านใดสนใจติดต่อมาทาง inbox ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แม่งงูวามชิบหายเลย
ประทัดไปไหน ประทัดเปียกน้ำ
ลอยเฮียอะไร
เปียกน้ำจุดไม่ติด
ลุยเลย
เรียบร้อย สัตว์เอ้ย
ต่อครับทุกคนเดี๋ยว เมื่อกี้มันบอกอะไรตุ๊ด
มันด่าเจ๊
เหรอ
บอกมึงเข้าดิตุ๊ดเพราะว่าผม
มันบอกไอ้เป้ตุ๊ดไอ้เป้มันว่ามึงตุ๊ดเว้ยกูใส่ไฟก่อนกูใส่ไฟก่อน
ใช่เป้มันบอกว่ามึงกับตุ๊ดเว้ย
ไอ้เป้บอกมึงตุ๊ดเว้ยมึงยอมป่ะ
ใช่ใช่
มันบอกมึงตุ๊ดเมื่อกี้มันตะโกนมา
มึงตุ๊ดเอ้ย
เออผมตุ๊ดเฮีย
อ้าวไอ้เหี้ยดอกเฉยเลยไอ้สัส
ตอบก็ได้
สัตว์เลย
ตุ๊ดเฮียอะไรไอ้สัตว์ไอ้
มึงต้องขึ้นดิ
มันต้องอย่างนี้ดิ
สัตว์แม่งไอ้เฮียฟันหน้าแม่งไอ้
มึงหยิบเทปดิแผ่น
มึงต้องสู้ มึงต้องใส่
สู้ไอ้สัตว์สู้จนนวมลอกมาแล้วดิเฮีย
สู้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 
เอาดีเอาดี 1,400 กดแชร์
โดนแน่ขอแบบว่า
กดไลค์กดแชร์
เอา KO สักคนหนึ่งได้ป่ะใครก็ได้
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยไอ้เป้เดี๋ยวก่อน
ไอ้เฮียรอเฮียอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไอ้เป้เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย เว้ยไอ้เป้
เอ้ยเอาแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วเฮ้ยส่งคนมาเร็วส่งคนมาเร็ว
มึงเว้ยเฮีย สัตว์เฮ้ย อย่าให้กูวางนวมไอ้สัตว์แม่ง
ไอ้เหี้ย ไอ้เป้กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ย
เป้กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ยืนโดนกระเจียวแห้งเว้ย ไอ้ห่า เดี๋ยวมึงเจอนี่แชร์ยังแชร์ยังแชร์ยังจ่อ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  มา
2,100 กดไลค์กดแชร์ไปเอาถูห้ามไม่อยู่แล้วฉุดไม่อยู่แล้ว
กูไม่ใช่เหยียนโจ๊กเกอร์กูเป้โจ๊กเกอร์
เอาละครับ
โอ้โห
เอาละครับ
ไปกลับบ้าน
เอากูเพิ่งมาถึงเอง
มันว่ามึงตุ๊ดอ่ะกูไม่ยอม ไอ้เป้กูไม่ยอม
เฮ้ยไอ้เบาหวาน
โอ้ย ไอ้สัตว์ยืนรอเสิร์ฟกูไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยแป๊บนึง
ไอ้สัตว์ขอเบ้าหน้าข้างขวานะ
เฮ้ยใจเย็นๆ
ไอ้เหี้ยกูว่ากูอยากโดนจริงว่ะ
ใจเย็นๆ
เฮ้ยเบาหวานแล้ว
เฮ้ยมีเมียไปไหน
ไอ้บ้านหายไปไหน เดี๋ยว
ไอ้สัสกูทำอาวุธล่วงไอ้สัส
แต่กูถอยก่อน
เอา
เปียกน้ำด้วยไอ้เหี้ยจะจุดติดไหมเนี่ย
หาย
กูสับไปไอ้นี่มา เอาแบบไหน
มึงอยากได้ใครมึงอยากได้ใคร เด็ดแน่มึงเจอบัวเขียวกูก่อนมา
โอ้โห
โอเค
โอ้ไอ้สัตว์แม่งอย่างโฟคิงไอ้เหี้ยเจอกูอัลบั้มหน้าไปกลับ
ลงสด อ้าว
เอาละบ้านนี้เลย
เหี้ยอัลบั้มนี้ก่อน
เฮ้ยไป อ่ะต่อไป
เดือดเลยเอาให้หนักเลย
เฮ้ยแล้วไอ้แห้งไปไหนอ่ะ
เย็ดเท่ อะไร
มึงอย่าหนีนะ
จะหมัดจะมวยควยอะไรว่ามาเลยดีกว่า
โอ้โห
คนละกระบอกเปล่า
ไอ้เป้
ข้าวหลาม
เป้มึงโยนนวมให้มันข้างดิคนละข้างเลยป่ะเอาเปล่า
คนละกระบอกเปล่า เอาไอ้จัดมึงมา
เอาหลามอ่ะ มึงนวมคนละข้างเปล่า
เอาดิไปดิเดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ยมือไฟหลังไหมวะเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโกไง
เดินไปดิ
ไอ้สัตว์ไฟหลังนี่ โอ้ยของแท้
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ย ไอ้เป้เอาไป
โอ้ยยันแม่โดนไอ้สัตว์โดนฟาด
เอาดิ
ยันแม่โดนฟาดไหลไอ้สัตว์
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เป้ไป เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ย เอาดิ
เฮ้ยแค่นี้เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรไม่รู้
สัตว์
เหี้ยเจ็บจริงแล้ววะ
แม่ เด็ดแม่มาดิสัตว์มานี่นวมคนละข้างเลยเป้มาบอกมานวมคนละข้างเลยมา
หวยมึงเล่นรอบกันอย่างเงี้ย ไอ้สัตว์
เป็นไรปะเป็นไรปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกคนกูหน่อย
เป็นไรปะ
ไม่เป็นไรได้อยู่หลายมัดไอ้เหี้ย
มึงมา
ได้หลายมัด
มึงเอานะ มึงมาเอามึงโดนมันเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไม่โดน
ไอ้สัตว์กูโดนวิชาหมัดเมาเว้ย ไอ้เหี้ยไม่ยอมแม่
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงก็
เอ้ยไอ้สัตว์ดูเอ้
เล่นรอบกัดไอ้สัตว์
นี่ นี่ไอ้เหี้ยน้องงี้นี่ดูสัตว์ดู
ไอสัตว์มันเปิดแล้วไอเอ็ม
ไอ้เหี้ย
แม่ ระวังแม่งแอบอีกนะเว้ย
กดแชร์ให้หน่อย
ระวังระวังระวัง
ช่วยพวกผมแชร์หน่อย
ก่อนได้เปรียบไอ้สัตว์หลังได้ปูนนะ
นะ สำหรับห้อง 13
เฮ้ยเฟี้ยงอะไรมาเฮ้ย ยิงดิไอสัตว์คนละก็บอกกูบ้าเฮียไม่เอางี้เอางี้เอางี้ ลูกผู้ชายมึงมานี่เลย ก่อนมานี่ก่อนก่อนนี่ก่อนมานี่ ก่อนนี่ เอางี้ เฮ้ยพวกมึงอะ
คนละกระบอกกับกูเปล่า เอาเปล่าคนละกระบอกกูเปล่าไอ้แห้งอ่ะ
มึงยืนนี่ป่ะคนละกระบอกเปล่า มึงแจ็คกับแจ็คกูบ้าไอ้สัตว์คนละกระบอกไม่ต้องหนีห้ามขยับยิงใส่หน้าเลยหรือเปล่า ใครวิ่งวะ
ไอ้สัตว์ก็มึงเล่นรอบกันหลังอ่ะ โอ้ยกะโหลกกะลาไอ้ปลากระป๋องสามแม่ครัวไอ้สัตว์สดปลาเข่งนี่พอมอยู่ใต้เข่งมึงก็ไม่สด
โดนที่ไอ้ตีวะ
ไหลหลุดปะวะ
นี่ของเน่าควาย
ไหลหลุดปะเนี่ย
เฮียกูรู้เลย
ไหลหลุดเนี่ย
เนี่ยสภาพเนี่ยสดปากเข่งไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกูคิดถึงปลาทูแม่กองเลยวะ อ่ะท่าน
เฮีย อยู่บนเข่งไงสัตว์
เดี๋ยวกูไปคุยมันก่อน
ไปคุย
เอาไงคนละกระบอกหรือเปล่า
โอ้ย
แม่
ระวังระวังระวัง
คนละกระบอกหรือเปล่า
เล่นของดีเล่นของดี
เอางี้
โอ้ยมีไฟ
คนละกระบอกกูเปล่าไอ้แห้งอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เบาหวาน
แจ็คมึงกับแจ็คกูเปล่าเฮ้ยมึงจุดเฮียอะไรอะเฮ้ย
ไม่ถ้ามึงจะใส่เนี่ย
เฮ้ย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 
ไอ้สัตว์
เฮ้ยจุดอะไร
อะไรอ่ะทำทรงเหรอวัยรุ่นทำทรงเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ย
มึงจะเอานวมคนละข้างมึงจะเอาคนละกระบอกมึงว่ามา
เอานี้แจ็ค
มาดิ
ไอ้เป้
มาดิ
ไอ้มึงเอาเปล่าห้ามขยับไอ้เป้มานี่ก่อน อันนี้ดีกว่า
มึงท้าทายกูแล้วยัดแม่กูอ่ะมาจากฮอกวอตส์ไอ้สัตว์
มา โอเค
ไหนมึงอยากได้นวมหรือมึงอยากได้กระบอกมึงว่ามา
แจ็คมึงกับแจ็คกูเปล่าไม่ต้องหนีนะสัตว์ยิงเข้าหน้าแม่งเลยห้ามขยับเอาเปล่า
อ้าว
มึงถอดหน้ากากดิมึงขี้โกง
มาดิสัตว์มาดิเอามาดิมาดิมึงมาแฟร์มาดิ
ถามกูยังพี่
มึงรอก่อนให้เฮียนี่ก่อนนะ
มา ดิ
เดี๋ยวมึงเอาไก่ตัวใหญ่มึงไหวป่ะคนละอันนวมอ่ะ
สัตว์ คนละกระบอกกูดีกว่า
ไอ้เหี้ย
คนละกระบอกกับกูไอ้สัตว์มึงพร้อมยังมึงพร้อมเปล่า
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แล้วดูไซส์ดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูดีเดี๋ยวแม่งไอ้เหี้ยตุกติกเปล่า
ไม่ต้องหันหลังชนไอ้สัตว์ไม่ต้องขยับหนี
หันหลังคุยอะไรไอ้สัตว์
อยู่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หยุดเลยมึงหยุดเลย
กูมาจากฮอกวอตส์ไอ้สัตว์เย็ดแม่กูอะกูเสพความตายไอ้เหี้ย
ไอ้กอนไปอยู่นู้นกอนอย่ากลัว กอนอย่ากลัว
ไอ้เหี้ยด้านไอ้สัตว์ด้าน
ไอ้เหี้ยมึงไม่ออกวะ
ไปสู้เขาดิสู้เขาดิสู้เขาดิ
ไอ้เหี้ยกูเลย
สู้เขาดิ 3,700 คน
เฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้ดิ
จุดไว้จุดไว้
ไอ้กอนจุดไปดิไอ้เหี้ยมันจะติดแล้ว
มันก็ไม่ติดว่ะ
มันจะติดแล้ว
เอาดิ
เป่าด้วยเป่าด้วย
โอ้
เป่าด้วย
เหี้ยมันโดนน้ำพี่
เป่าด้วย เป่าด้วย
สัตว์เลย
เป่าฟู
ไอ้เป้มึงดูดีนะเว้ย
ไอ้ก้อนมันไอ้ก้อนมันติดแล้วไอ้ก้อนไอ้แจ็คมันติดแล้ว
ไม่ติด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยของมันก็ไม่ติดเว้ย
ไอ้สัตว์ต่างคนต่างด้านว่ะ
ไอ้เหี้ยของมันก็ไม่ติดว่ะไอ้สัตว์เย็ดแน่
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เหี้ย มึงไปซื้อของสำเพ็งมาใช่ไหมเนี่ย
ต่างคนต่างด้านว่ะเฮ้ย ขอคนละแชร์หน่อยช่วยแชร์
เป่า ไอ้สัตว์ด้านคู่ไอ้เหี้ย
แม่งท้ากันไฟไอ้สัตว์จุดกันด้านกันทุกคน
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ยิงปลาหน้าปาก
ไอ้สัตว์ เอาไหวเหี้ย
นี่ก่อนมึงนี่ก่อน
ซอยด้วยสัตว์แม่งรู้ด้วย
มึงนี่ก่อนมึงนี่ก่อน
สัตว์เอ้ย
มึงจุดก่อน เออติดแล้วติดแล้วเว้ยกูติดแล้วเว้ยเฮ้ยกูติดแล้วเว้ยสัตว์ไม่กูไม่สอนกูยิงหมดนะอุ้ยนั่นไง
โอ้ยเหี้ย
ยิงเลยไอ้สัตว์เข้าไปยิงดิยิงดิเข้าไปยิงแม่งเลยอย่าไปกลัวกูอยู่ยิงดิยิงหน้าแม่งเลยไอ้สัตว์
แม่กูเพิ่งเห็นความตายสัตว์
เอาดิเอาดิไอ้กอนเอาดิอย่าหนีกอนไอ้กอนอย่าหนียิงหน้ามันดิไอ้กอนอย่าหนี
เหี้ยแม่
อย่าหนีกอนยิงหน้ามันไอ้กอนอย่าถอย
โอ้ย โอ้โหเหี้ยเป็นลูกเลยสัตว์ไหลลูกจัด
ไอ้กอนอย่าถอย ไอ้กอนอย่าถอยอย่าถอยดิไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
ถอยเหี้ยอะไรสัตว์
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
เฮ้ย
อย่าถอย
หัวกูจะไหม
ไอ้กอนอย่าถอย
โอ้โห
ไอ้กอนสู้เขา
โอ้ยไอ้เหี้ยโดน
ไอ้กอนสู้เขาอย่าถอย ไอ้กอนอย่าถอย
กูไม่ถอยไอ้เหี้ย
ยิงดิกูหน้าแม่งดิ
โอ้ย
กูโอ๊ยไอ้เขากูหลายดอกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเลย
ไอ้ กอน
เอาคอกู
มึงแจ็คแปรรั่วมึงแจ็คแปรรั่ว
โอ๊ย
มึงแจ็คแปรรั่วไอ้เอาไว้อยู่
โอ๊ยไอ้เหี้ยเขาหลังกูเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โอ้ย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 
เฮ้ยกูหมดแล้วเฮ้ยกูหมดแล้วเฮ้ยกูหมดแล้วเว้ย
ร้อน ร้อน
ก็บอกหมดมวยต่อไปสัตว์ เออเอาดิ
สัตว์มวยต่อเปล่า
เออ
มึงเอานวมคนละข้างเปล่า
มึงถนัดมือไหนมึงว่ามากูไม่เอาเปรียบ
ไอสัตว์เอ้ยหมอกลงนี่เหรอวะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ข้างเฉียดหูเลยไอสัตว์
กูโดนไปสองดอก
เอ้ย
มึงอ่ะโหแจ็คแต่รั่วมึงต้องเอาแล้ว
นี่ ข้างหลังด้วย พวกมึงอะถอย
ไปกูที่จึ๊กจึ๊กจึ๊กใส่หน้าแล้ว
ไอ้เหี้ยกูถอยตามพวกมึงนี่แหละ
มวยต่อสัตว์มามวยต่อให้จบ
มวยต่อดีกว่ามา
ให้จบไปดีกว่า
มวยต่อดีกว่า มึงอยากได้ใครอ่ะ
มึงไม่ต้องถามแล้วมึงไม่ต้องถามแล้ว มึงดูของกูด้วยสัตว์
เว้ยครับไอสัตว์บอกมึงต่อยอย่างนี้มันขึ้นไปนอนไว้พี่ ไอ้เหี้ยมันไม่เจอกูแล้ว หมัดข้างซ้ายทะลวงไส้กู
เออเอาดิ
เฮ้ย
กูไม่เอาเปรียบกูไม่เอาเปรียบกูมาแล้ว
เราเนี่ยสัตว์ มาดิคนละข้างมาดิ
เป้ถอดให้มันคนละข้างสัตว์ใครมาก็ได้มา
แน่ควายข้างขวาด้วยสัตว์มาดิ
เออ
มาดิควายข้างขวาด้วย
อย่าลืมนะสัตว์อย่าลืมนะไอ้ที่แอบอยู่อย่ามาตีนะไอ้สัตว์ลูกผู้ชายนะ
มึงอยากได้ใครอ่ะควายมึงเลือก
ได้หมดเลย
นี่แม่ได้หมดเลยพี่เบียร์ไปดิ
ไม่มาไม่มา
ไอ้เบียร์
เบีย
ไม่มา
เบียร์เฮ้ยเบียร์
ร์อยากโดนเบียร์
ไม่มา ไม่มาน้องมันมาไอ้สัตว์
ต้องถอดแล้วต้องถอดแล้ว
พอแล้วนั่นไงนวมนั่น
ไอ้สัตว์นวมนั่นน่ะใส่ดิ
มึงใส่ดิ
กูให้ข้างขวาด้วย
ใครใส่คนนั้นมาเลยเฮ้ยอะไร
ฮะ ขนาดซ้ายเอาขนาดซ้ายเอา
เอาไอ้สัส
มาไอสัตว์มา
อย่าตุ๊ดนะอย่าเล่นข้างหลังอย่าเล่นอย่างอื่นนะต่อยนะต่อยจริงนะ
สัตว์คนอย่างมึงเจอกูไอสัตว์นี่ มา
เอ็มเตรียมหน่อยเฮียกูกลัวมันลุมว่ะ
เตรียมเหี้ยอะไร อ๋อโอเค
ว่าแม่งรู้
มา
เอาดิเอาดิไม่ลุมนะไอ้สัตว์
ถ้าลุม
ไม่ลุมนะเอาดิเป้ต่อยหน้าดิเป้ต่อยดิเป้เอาดิ เอาดิเป้ เอาดิเฮ้ยไอ้สัตว์อย่าเข้าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าดิเฮ้ยอย่าลุมไอ้สัตว์ไอ้การเฮ้ยอย่าลุมเฮ้ยเฮ้ยออกดิเฮ้ยเฮีย สัตว์บอกว่าอย่าลุมไงเฮ้ยแม่งลุมเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลุม
เอาเว้ย
แม่งลุมไอ้สัตว์ไอ้สัตว์บอกว่าอย่าลุมล้มอย่าซ้ำ
แม่ล้มแม่งก็ซ้ำไอ้เหี้ย
แม่งซ้ำว่ะตอนล้มอ่ะ
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรครับผมไม่ใช่คนดี
โอ้โหไอ้เหี้ย
สัตว์น้องกูไม่ใช่โจรกูอะโจร มึงหลอนยาปะเนี่ย
กูอยากได้คนเนี้ย
อยากได้กูเหรอ ไม่เอา
ไอ้เอ็มมันอยากต่อยกับมึงว่ะ
เฮ้ย เล่นดิเอาดิ เอาดิ
กูเจ็บมือ กูเจ็บมือ
เออพี่เบรกเจ็บมืออยู่ท่านแจ็ค
ยาวไทยหรือสากล
เออเอาไทยสากลนู่นมาแล้ว
หมัดอย่างเดียว หมัดอย่างเดียว
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ มา
ไอ้สัตว์ถอยไปดิถอยไปดิไอ้ข้างหลังอ่ะ เอาดิเอาดิไอ้สัตว์เอาดิเอาดิ
โอ้โห
สู้ดิก่อน
หมัดไม่ใส่นวมแม่งแยบใหญ่เหี้ย
เฮ้ยเอาแต่นวมดิเฮ้ยเอาแต่นวมดิ
ไม่ไหวยกมือไม่ไหวยกมือ
เอาแต่นวมดิไอ้สัตว์เอาแต่นวมดิ เออเอาดิเอาดิหน้าไอ้กอนต่อยหน้าดิไอ้สัตว์ไอ้อ้วนถอยไปถอยไป
มันมีมือเปล่ามาด้วย
ไอ้สัตว์มือเปล่าเก็บ ต่อยหน้าไอ้กอนต่อยหน้า สัตว์ดิเอาแรงๆดิกอนเอาแรงๆ
กูจะหมดแล้วเนี่ย
อะไรจะหมด
พักก่อนไอ้สัตว์
มีพักด้วยเหี้ย
กูหมด
ไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งหลักก่อนไอ้สัตว์แม่งเหลี่ยมเยอะ เหลี่ยมเยอะ
นี่ ไอ้สัตว์ มือเปล่ามาไงไม่รู้ไอ้เหี้ย สัตว์ดังตุ๊บเลย ไอ้เหี้ย หมดแล้วเนี่ย
เหี้ยอะไรวะมีเล่นของมาไหนสัตว์
แม่งเหลี่ยมเยอะนะระวังนะเมื่อกี้เหลี่ยมเลยกูเห็นเลยไอสัตว์มือหมัดขวาไม่ได้ใส่นวมไอสัตว์
เอาแค่แตกแล้วจบไปเลย
แต่อะไร
เอาป่ะเอาแค่เห็นเลือดแล้วจบไปเลย
เห็นเลือดเลยเหรอ
เอาว่าทางนั้น
พี่เบียร์มึงละ ตามมึงแล้วพี่อ่ะ มันอยากได้เลือดมึง ไปเลยมันอยากได้เลือดมึง
อะไรพี่เบียร์
แบบลูกผู้ชายเลยพี่แตกแล้ว
เออลูกผู้ชายเปล่าวะดิ
แต่แล้วจบมีซ้ำ
เอ็มเพื่อนเอ็ม
เอาเลย มันต้องการพี่เชื่อผมดิ
กูจะ
ทีมต้องการแทง ทีมต้องการแทง ไป
ทุกวันไม่ได้
fighter บวกแล้ว fighter หมดแล้ว
หน้ามึงบวมวะ
กลับบอกเถอะไอ้เหี้ยก็โดนไปแปะนึงอ่ะไอ้สัส ไอ้สัส พี่แค่บอกมือข้างนวมไอ้สัสแม่งมาสองหมัดเลยตั้งตั้งตั้งไอ้สัส
ไอสัตว์แม่งนั่งหัวเราะกันแล้วเฮีย
เหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้แม่ง
มันพูดเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ กูเดินไม่ออกแล้วเนี่ยจุก สัตว์ โดนหลายดอกด้วย ไอ้เหี้ยหมัวห่วงนะไอ้เหี้ยมือเปล่าแม่งสัตว์แม่มือยับแม่งก็ยับไม่หยุดเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูไม่ไหวกูไม่ไหว
เจ็บจริง
กูไม่ไหวไอ้เป้ไหวเปล่า กูไม่ไหว
เบียร์
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยลืมนะเว้ย
มันอยู่ไหนวะ
มันหมายหัวพี่ไว้นะเว้ย
ไอ้
เฮ้ยมึงเอาพี่เบียร์เปล่า
มือกูยังหงิกอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่
กูพร้อมแล้ว
แม่ง
พร้อม
เฮ้ย
ผมเสียท่าล้มเมื่อกี้
พี่กูพร้อมแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยมึง
นี่ไงก็จบเลยมากับพี่กูสัตว์พี่กูพร้อมแล้ว มึงนั่นแหละไอ้สัตว์ไอ้เบาหวานเนี่ยแม่เบาหวานเหมือนกัน
ไอ้ก้อนจะเพิ่งไอ้ก้อน
แม่ กูหยุดโลกแล้วแหละสัตว์เบาหวานกับความดันเฮ้ยความดันมึงกล้าหน่อยดิ
ไอ้สัตว์ขิง ไอ้ ขิงไม่เยอะด้วยไอ้สัตว์โอ้ขิงท่วมเลยไอ้สัตว์ขิงท่วมเลย
ไอ้เหี้ย เบาหวานมันมาแล้ว เบาหวาน
ไอ้เหี้ยขิงท่วมเลย
มัน จะเอามึงแล้วความดัน เร็ว
เดี๋ยวก่อน
มึงเชื่อกูดิ ให้มันจบมึงเชื่อกูดิ
ไอ้ก้อนไอ้ก้อน
เร็วเหี้ยเผื่อมันวางแผนเหี้ยอะไรกันอีก
ก้อน
มาดิ
เฮ้ย
มาเด็กสัตว์ทำนี่คนละเล่มกูเปล่า
โอ้โหไอ้เหี้ยนวมไม่เอาเอามีดไอ้เหี้ย
แม่
แม่
พี่กูไอ้สัตว์นี่ชอบของคม
ตัดเลย พูดปุ๊บขึ้นปั๊บไอ้เหี้ย
มวย
เอาเหี้ยไอ้สัตว์
ไปดิเฮีย
ไอ้เหี้ยนี่มีมีดป่ะ
ไอ้เฮียไปดิไปไป
ไอ้สัตว์กูไม่มีมีด
เฮีย ไปดิไปไปดิไปนู่นวิ่ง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 
ไอ้เหี้ยยัดโก้ สัตว์กูไม่มีมีดไอ้เหี้ย อ่อนเหอะไอ้เหี้ย
สัตว์มาเลยมวยเสร็จเหล็กต่อเปล่า
โอ้โหไอ้สัตว์มวยเสร็จเหล็กต่อ
มวยเสร็จเหล็กต่อเปล่า ให้กูขึ้นแล้วว่ะ
อะไร
กูขึ้นแล้ว
พี่จะผูกเชือกกับมือมัน
กูขึ้นแล้ว
ดวลมีดกันใช่ป่ะ
ฮะ
พี่จะดวลมีดกับมันใช่ป่ะ
อะไรนะ
พี่จะดวลมีดกับแม่งใช่ป่ะ
ไม่กูจะขึ้นรถแล้ว กูเจ็บมือแล้ว
ขึ้นรถกลับบ้านดิ
เฮ้ยใครไหวมาแทนกูทีดิเฮียได้จบ
ไอ้สัส กูจุกแล้ว เฮีย
จริง
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกูสัตว์มวยเสร็จเหล็กต่อ
ไอ้สัตว์มวยเสร็จเหล็กต่อไอ้เหี้ยใส่เหล็กที่แขนไงที่ผายคือแขนหักเลยไอ้เหี้ย
เหล็กไม่งอกูไม่กลับบ้านอ่ะใช่พี่เบียร์
ตอนนี้แขนหักเลยไอ้เหี้ย
ฮะ
เหล็กไม่งอกูไม่กลับบ้านอ่ะใช่
โอ้โหไอ้สัตว์นี่คนหรือมหาอุด
วันนี้มึงพูดเยอะมากไอ้คอนไอ้เชี่ย
แม่ ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโดนหมัดเปล่าไปมึง
นี่
เอาดิ
เห็น
นี่
ไอ้เหี้ยโดนหมัดเปล่านะ
ไอ้สัตว์เพื่อนกูมาแล้วเอ้าไอ้เหี้ยกูจะวอใส่ทำไมวะ
เหี้ยแล้วพวกมันถนัดซ้าย
ไอ้เหี้ย
สาวขวาเอาไอ้เหี้ยแม่งหมัดเปล่า
แม่งมาสองหมัดเลยไอ้เหี้ย
แม่งเห็นแล้วหงุดหงิดไอ้สัส
ใครเป็นนักมวยติดต่อผมมาหน่อยผมอยากพามานี่ด้วยจะต่อยแม่งเลยสัตว์
แจ็ค มึงรอกูหน้าบ้านเลย
ไม่ต่อย
เอาไม่
เอาไอ้เหี้ย
มึงไปกวนตีนไอ้อ้วนไว้นะ ไปกวนตีนไอ้อ้วนนะ มังกร หาจังหวะล็อกไอ้แจ็คล็อกตัวมันก็ได้ ผมเต้ยพี่พีชจะอุ้มมันออกมาตรงถนน และกันไอ้เหี้ยอ้วนไว้มึงก็กันไอ้อ้วนเอ้ยแล้วมึงก็วิ่งออกมา
ถือก่อนกูเอาของก่อน
มึงเอาของมึงเอา
ของเหี้ยอะไรของเหี้ยอะไร
ทุกคนแชร์
ของอะไร
ใช่แต่มือกูไม่เจ็บกูต่อยแล้ววันนี้
โอ้ย
เดี๋ยว
หนูไม่เอา
เอาไอ้แจ็คออกมาตรงข้างนอก
เอามีด
พี่สิทธิ์ standby รอนะผมจะเอาไอ้แจ็คออกมาตรงข้างนอก
เดี๋ยวผมรอไอ้อ้วน
รอไอ้อ้วนไว้
กวนตีน
แล้วปิดตาเลยมังกรทำมันก็ได้ปิดตาแล้วอุ้มล็อกมันไว้เดี๋ยวผมแบกพากันแบกออกมาข้างนอกเลยตรงถนนเลยกระทืบแม่งตรงถนนเลยไอ้อ้วนต้องกันไว้ไอ้เหี้ยนี่มีอาวุธ แต่ไอ้แจ็คอะต่อยอย่างเงี้ย
โอ้โหเดี๋ยวนะ
พี่ไอ้เหี้ย
มันก็กลัวนะ
ไม่ใช่มือผมบอกว่าข้างที่มีนวมไอ้สัตว์แต่ข้างไม่มีนวมมาด้วยพี่
ผมว่ามันแสบ
ปังเข้าหน้าเลย
เฮ้ยใครเอากูช้ากูไปไหนวะ
ผมว่ามันแสบนะ
ฮะ
ครับ
มวยเสร็จเหล็กต่อกูอ่ะกูได้เหรอเนี่ยกูไม่ถือกล้องแล้วมา
ผมว่ามันเมายาตอนที่แรกๆเพราะดู
ได้แล้ว
ดูเหมือนไม่มีแรงอ่ะ
เฮ้ยไอ้แจ๊ค
ดูเหมือนไม่มีแรงยังไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเอางี้สัตว์มึงกับกูต้องล็อกออกมาเดี๋ยวเต้ยด้วยช่วยกัน
เดี๋ยวกูแอบ กูแอบ ย่องกำแพง
โอเคมาเธอมาเอาให้หน่อย
ใครล่อกูจะหลบอยู่ในห้องใช่ไหม
เป้ล่อ
กูจะหลบในห้อง
แม่งก็หูดับเลยกู
เธอมาเอาทองฉันก่อนเฮียแล้วบอกจุดแม่งด้วย
หูดับเลยเฮีย
เปิดไฟไงเฮียแม่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันเอาทองไปเก็บก่อน
แล้วปักหมุดให้มันเห็นด้วยว่าอยู่หน้าบ้านนะ
บอกให้ผมลอยอ้วนไอ้อ้วนมีอาวุธแล้วกูจะไส้ไหล
หวยฝนตกหวยฝนตก
มึงไอ้อ้วนเดี๋ยวกู
เดี๋ยว
พร้อม
ล่อห่างๆดีกว่า
ถอดสร้อยก่อนถอดสร้อยก่อน
ให้ล่อ
นี่ถ้าพิสิทธิ์กูไม่ปวดหลังนะ
ใช่
โดนแล้ว
ใช่เจอพี่กูอีก
ครับสัญญาณไม่ค่อยดี
กูมาแล้ว
เอาดิเอาดิ
โอ้ย
พี่ผม
หลังยอกหลังยอก
อะไรกัน
เฮ้ยมึงเอากับพี่กูเปล่า
หลังยอกแล้วผม
กูก็แค่หลังเหยาะ
แต่ใจเราใหญ่อยู่แล้วพี่ ไอ้เป้นวมอยู่ไหน
ขึ้นบันไดยังไม่ไหวแล้วกูไอ้เหี้ย
นวม
โอ้ยไม่งั้นพี่ต้องจับมือเขาต่อยด้วยนะเว้ย ไอ้เหี้ย
สัตว์เดี๋ยวไอ้เหี้ย โอ้ยหน้าหี
มันใช่ไหม มันใช่ไหมพี่
พากูไปนอนได้ไหมเหี้ย
เสียงมีกำลังมากได้
โอ้โหเหี้ยลุ้นแค่ลุ้นหวยกูก็เหนื่อยแล้วจริง เฮ้ยแต่ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งต้องเอาแม่งให้เข็ด แล้วก็ยังไม่ได้อีกอะ
ถอดทองยังถอดทองยัง
พอแล้ว มา จับแม่งเป้กับ เป้กับไอ้เต้ยกันไอ้อ้วนไว้ ที่เหลือล็อกไอ้ตัวเล็กแล้วออกมากระทืบ เอาเลยเลย
กูเอานี่นะหน้าเละเลยนะ กูย่ำหน้าเลยนะ ย่ำแบบเละเลยนะ
ไปฉายน้ำทาง
เชี่ยพี่แล้วพี่ บอกหน้าอะไรยี่มันดูไลฟ์เราอยู่ทำไม
ช่างแม่งมันดิ
มันไม่ได้ดู
แม่
หมดแล้วหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ ไปน้ำดิไฟฉาย
ไม่เอามึงเอาไป
ไปพี่
ไอ้สัตว์มันหมายหัวกูอยู่ไอ้เหี้ย1 2 3 4
เฮ้ย หรือว่าไปตามพวกมาพี่
ใจแล้ว
เฮ้ยติดใจเปล่า
ไม่ลุมด้วย
ไม่ลุมด้วยไม่ลุมด้วย
ติดใจเปล่าติดใจได้ติดตังค์ไม่ได้นะ
เก๋าแล้วกัน
เอาให้จบวันเนี้ย
เก่งแล้วกัน ไอ้พี่รอเลยเว้ย
โคตรเหลี่ยมเลยสัตว์เหลี่ยมทุกดอก
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันเนี่ย
โอเคโอ้โหนี่ไม่เพื่อนเนี่ยหมัดเปล่ามาด้วย
ใช่ จะเหล็กจะหมัดจะควยอะไรก็มาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเอาเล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 ย เอาเลยเอาเลย เฮ้ยเดี๋ยว
มังกรช่วยกูไปข้างนอกหน่อย
มังกรพี่มังกร
เฮ้ย
จับตามพวกมา
ตามพวกมา
ไอ้เหี้ย
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
เข้ามา ไป เลยเฮีย พี่ไปข้างนอกถนนเลย ไปถนนเลยสัตว์ พี่เด็ดล็อกแม่งเลย เอานั่งมอบถนนเลย ไอสัตว์นี่ต้องเจออย่างนี้ เฮ้ยอย่าให้มันวิ่งจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน โถ่เอ้ย ไหน ไอ้แจ็คไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหยุด เฮ้ยเช็ดแม่
ไม่มีใครช่วยผมจับเลยผมอุ้มแม่งออกมาคนเดียว
เหี้ย หวยเอ้ย
จับไม่อยู่
แม่ปวดหัวก็ปวดมาไอ้เหี้ย
ไหนเหี้ยอะไรไปแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้ไม่ช่วยผมอุ้มเลยผมอุ้มแม่งออกมาเหี้ยแรงก็จะหมดแล้วแม่งดิ้นทีเดียวออกเลย
อุ้ยสัตว์เลยอุตส่าห์ล็อกได้
แม่เย็ดรีบไปเถอะมันบอกมันไปตามพวกมา
มาดิ
บอกตามพวกมา
เหี้ยกี่คนน่ะ
กูอุตส่าห์คิดแผนให้แล้วโอ้ย
พี่ก่อนพี่
ไอ้เหี้ย แล้วไงอ่ะ
ดูเดี๋ยวมันเข้าไปตรงกลาง
จับแล้วไอ้เหี้ยมันดิ้น
ไอ้ตรงนี้ ที่มันจอดมอไซค์อ่ะ ที่มันจอดมอไซค์แน่เลย
อุตส่าห์จับแล้วนะใส่หน้ากากหลุดด้วยมั้ย
หน้ากากหลุดไปไหนอะ
หน้ากากหลุดป่ะ
ไม่รู้พี่ไม่ได้มองผมอุ้มมันออกมาคนเดียวอ่ะ
บอกแล้วไม่มีแรงเลยพี่
พอถึงกลางทางปุ๊บแม่งดิ้นปุ๊บแม่งวิ่ง
ไม่ พยายามช่วยจัดอยู่แต่มันสะบัดเว้ย
มันไม่มีแรง
เนี่ยแล้วผมก็เพิ่งไปลงนวมมา
เรียบร้อยเฮีย
แรงก็ไม่มี
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูจับแล้วแต่แม่งหลุดจริง
เคลียร์รายการด้วยเคลียร์รายการด้วยครับเรียบร้อยเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยควยเอ้ยกระจอก
ตั้งเต็นท์จอดรถนอนนี่ไอ้สัตว์
เออ
ไม่ต้องกลับบ้าน
ไป เฮ้ย
เฮ้ยกลับกลับกลับ
เฮียอะไรวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเรียกมาแล้ว
กลับ กลับก่อน กลับก่อน
ไอ้เหี้ยอ้วนปะวะ
ไปสำหรับค่ำคืนนี้
อะไรของมึงอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เออ แม่งฝากไว้ด้วยฮะห้อง13เปิดรับผู้สนับสนุนรายการนะครับนะพรุ่งนี้มีไลฟ์นะครับผมนะเวลาเดิม 1 ทุ่ม ครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุ่มหนึ่งหรือทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งครับทุ่มครึ่ง TikTok
ทุ่มครึ่ง TikTok เจอกัน
ครับแล้วก็ตามมาด้วย
Friday ตอกตาผีแล้วก็ของพี่หมวยแล้วก็ไร้สาระ
ไร้สาระใช่ครับผม
นะครับผมนะสำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้พบกันเวลาเดิมครับผมไป
สวัสดีครับ
ครับ